วันพุธที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2566ครับผมข้าพเจ้าบุญดีโชคดี ก็ได้นำพระที่เช่าจากสนามพระเครื่องพันล้านครับผมนะ เนี่ยใกล้บ้านข้าพเจ้าตรงนี้ครับผมนะเนี่ยให้ท่านชมดู อันนี้ข้าพเจ้าแกะจากกล่องเตเลตมาให้ท่านชมดูครับผมนะก็แกะง่ายก็แกะให้ท่านชมได้ ก็ผมนะบางองค์ก็ไม่ได้แกะก็ขอกราบอภัยด้วยผมตรงนี้ครับผมนะ อันนี้ก็เช่ามาก็ผมราคาก็หลักร้อยบาทครับผมตรงนี้ เนี่ยให้ท่านชมดูพระพุทธศาสนาสามองค์ไม่ทราบที่กับผมตรงนี้ก็คุ้นๆอยู่ แต่จำไม่ได้กับผมนะเนี่ยเช่ามาตรงนี้ให้ท่านชมด้านหลังดูกับผมนะ ชมใกล้ๆชัดๆดูกับผมนะนี่ อันนี้ก็ จำไม่ได้คุ้นๆอยู่ ถามข้าพเจ้าก็ฟันธงก็ถ้าเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ก็ตอบว่าเป็นพระไม่แท้ครับผมตรงนี้ นะ ถ้าแท้ก็เป็นพันเป็นหมื่นตรงนี้ครับผมท่านชมดูตรงนี้ครับผมเนี่ยขอบข้างหน่อยครับผมเนี่ย ไม่น่าใช่ครับผมตรงนี้ ไม่น่าใช่พระแท้ครับผมนะ กราบขออภัยต้องขอกราบขออภัยด้วยครับผมนะ ก็มีแค่นี้พระแท้พระไม่แท้ผมนะขายได้ขายไม่ได้ ข้าพเจ้าต้องการขายแต่ขายไม่ได้ผมตอนนี้ เนี่ย ต้องการขายแทบทุกองค์กับผมนะแต่ขายไม่ได้ ไม่มีคนซื้อผมตรงนี้ ยังเอามาซื้อมาผมตามสนามพระอุดหนุนกันมามากกว่าตรงนี้ นะ ส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ในนี้ข้าพเจ้าช่วยซื้อนะครับตรงนี้ แท้มั่งเก๊มั่ง แต่ส่วนใหญ่จะเก๊มากกว่าแท้มั่งหรือ 50-50 เนี่ยท่านชมตรงนี้กับผมนะนี่ก็ ช่วยซื้อกันมาผมตรงนี้ คนขายที่สนามพระเครื่องพันล้านก็ส่วนใหญ่ก็หน้าเดิม มีบ้างที่หน้าใหม่มาตรงนี้กับผมเนี่ย เอ้ยคนนี้รู้จักนะที่เช่าแต่หลายองค์เลยตรงนี้หลายพันบาทที่บอกอ่ะเช่าคนนี้มาผู้หญิงคนนี้มา ไม่ได้จีบเขานะผมตรงนี้ไม่ได้หาว่าไปจีบเขา เนี่ยครับผมนะเขาก็เหมามาอะไรมั่งเขาขายเหมามั่งอะไรมั่งครับเจ้าซื้อมา ไม่ได้เหมามาครับผมตรงนี้ โอเคนะครับ เหมานี่ครับเจ้า10,000อ่ะสมมติ10,000อ่ะ100,000อ่ะ10,000ได้ 5,000หรือเปล่า 20,000ได้10,000เปล่าครับเจ้าซื้อมาแสนกว่าจะ 50,000หรือเปล่า ขาดทุนแน่ๆ 50,000 60,000แน่นอน โอเคนะครับ ฝาก ติดตามช่อง YouTube พระเครื่อง พระเครื่อง Top Thailand หน่อยครับ ตรงนี้นะขอท่านติดตามด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดติดตามกดถูกใจครับผมนะ โอเคนะครับ